สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันกับหัวข้อที่ว่าตัวละครรองหรือว่าตัวละครเด็กเนี่ยควรจะมีที่จำนวนกี่ตัวดีนะครับ ผมก็ได้ทำการนั่งสรุปข้อมูลมาให้อยู่นะครับว่าเราได้อะไรบ้างจากการปั้นตัวละครเด็กหรือว่าตัวละครรองเนี่ยมาบ้างนะครับผมก็จะมีหัวข้อใหญ่ๆทั้งหมดอยู่ 4 หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกเนี่ยก็จะอยู่ในทางด้านของทีมผจญภัยใน ID ของเราเลยนะครับก็คือแตะเข้าตรงรูปตัวละครเราบนซ้ายนะครับ แล้วก็มาตรงทีมผจญภัยตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดใน ID ของเรา ซึ่งก็คือพลังต่อสู้รวมทุกตัวละครของเราที่มีใน ID นะครับซึ่งผมมี 5 ตัวละครใช่ไหมรวมกันแล้วเนี่ยจะได้ 74K หรือว่า 74,000 นั่นเองนะครับแล้วก็ทั้ง ID เนี่ยใช้พลังงานรวมไปเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็จะมาคิดคำนวณอะไรตรงนี้เนี่ยก็คือจะเพิ่มเลเวลทีมผจญภัยของเรานะครับแล้วก็ได้คริสตัลความทรงจำตรงนี้นะครับผมซึ่งเจ้าคริสตัลความทรงจำเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกของตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเราเก็บถึงเลเวล7แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแลกเจ้าการ์ดเพิ่มช่องตัวละครได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่งงว่าการ์ดเพิ่มช่องตัวละครหาจากไหนตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่หาการ์ดเพิ่มช่องตัวละครได้นั่นเองนะครับส่วนต่อมานะครับผมก็คือจะเป็น buff ทั้ง ID นะครับ buff ทั้ง ID ก็คือรวมเหรียญตราตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นอันแรกนะครับก็คือถ้าเลเวลทีมผจญภัยของเราสูงขึ้น เราก็จะได้ all status ตรงนี้เลยนะครับทุกตัวละครใน ID ของเรานะครับส่วนอันนี้นะครับผมก็คือมีตัวละครที่ปลุกพลังหรือว่า Awake นะครับซึ่ง Quest Awake เนี่ยจะอยู่ที่ตรงเลเวล 45 นั่นเองนะครับไม่ซ้ำกัน 3 ตัวหรือว่า 4 ตัวขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ buff ตามนี้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับใช้พลังงานสะสมในบัญชีหรือก็คือค่า Energy ต่อวันนะครับเจ้าหลอดเขียวนั่นเองนะครับยิ่งใช้เยอะเลเวลตรงนี้ของเราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะได้ buff เพิ่ม Max HP เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอันสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้ก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือต้องมีตัวละครเลเวล 60 นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเพิ่งวันที่2นะครับเลเวลสูงสุดก็คืออยู่ที่ 46 เองนะครับ ส่วนหัวข้อต่อมานั่นก็คือทางด้านของ dungeon ทองนะครับใครที่เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะพอสังเกตได้แล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันใช้หน่วยเงินโกในการซื้อขายในเกมนะครับการปั้นตัวละครมาหลายๆตัวก็คือจะสามารถลงดันเพิ่มได้นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆก็แตะเข้ามาตรงนี้นะครับรูปดาบท้าทายแล้วก็ ขนแกะทองคำตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ในการฟาร์มโกนะครับซึ่งมันจะจำกัดเราเนี่ยลงได้ 3 ตัวละครยกตัวอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆลง 1 ตัวละครได้เงิน 1 ล้านนะครับถ้าใครไม่มีตัวรองก็คือจะได้แค่ 1 ล้านนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวละครรองตัวที่ 2 ตัวที่3เนี่ยเอามาลงอีกเนี่ยมันก็ได้อีกตัวละล้านนึกภาพออกไหมครับแล้วก็เจ้าทองต่างๆที่เราได้มาเนี่ยมันสามารถนำมาใส่คลังให้ตัวละครหลักเราใช้ได้นั่นเองนะเพื่อนๆเข้ามาในช่องเก็บของนะครับแตะคลังแล้วก็คลังบัญชีตรงนี้นะครับมันจะสามารถฝากเงินฝากโกฝากทองอะไรตรงนี้ได้เข้าไปในคลังรวมนั่นเองนะครับแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งไปดึงไปใช้ได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการมีตัวละครที่ 2 ที่3เนี่ยเป็นสิ่งค่อนข้างจำเป็นในเกมนี้นะครับถ้าถามว่าตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 นี่จำเป็นไหม ตัวละครที่4 5 6เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นเพราะว่ามันจำกัดรอบลงก็คือ3ตัวละครแล้วใช่ไหมครับทางด้านของดันทองแต่ว่าเรายังสามารถลงดันอื่นๆได้ในการหาวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้นั่นเองซึ่งมันก็จะอยู่ในข้อถัดไปที่ผมจะพูดนะครับผมส่วนข้อนี้เนี่ยก็คือมีแค่นี้นะครับผมก็คือ3ตัวละครลงดันฟาร์มเงินแบ่งๆกันใช้นะครับหรือว่าโอนไปให้ตัวหลักตัวเดียวใช้ให้เก่งๆไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ข้อถัดมาก็คือเป็นข้อที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับถ้าเรามีตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมันจะดียังไงใช่ไหมครับก็คือหลักๆแล้ววันหนึ่งนะครับเราจะมีค่า Stamina หรือว่า Energy ในการลงดันเนี่ยวันหนึ่งถ้าไม่เติม VIP ก็จะมี120ต่อ1ตัวละครนะครับแต่ว่าถ้าเรามีหลายๆตัวละครเนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มรอบในการลงดันได้นั่นเองโดยใช้จำนวนตัวละครหลายๆตัวนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะฟาร์ม เจ้าอันนี้นะครับก็คือ อันนี้ใช่ไหมครับผมตาบาเบน่าตรงนี้นะครับเป็นตราที่เอามาฝังในช่องอาวุธของเราแล้วก็จะทำให้ตัวละครเราโจมตีแรงขึ้นตั้ง 5% นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับซึ่งถ้าเราลงแบบตัวละครตัวเดียวเนี่ยแบบไม่เติม VIP เนี่ยเราจะมีแค่120 Energy ใช่ไหมครับผมเราลงเนี่ยใช้รอบละ5วันหนึ่งเราก็จะลงได้ประมาณ20กว่ารอบนะครับถ้าเราจะลงสแปมลงแต่ตัวนี้นะครับเพื่อหาอันนี้นะเราก็จะลงได้แค่ประมาณ20กว่ารอบเองนะครับแต่ว่าถ้าเรามีตัวที่2ตัวที่3เอามาสแปมลงดันนี้หาเหมือนกันนะครับเราก็จะมีโอกาสในการได้เจ้าเหรียญนี้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเจ้าเหรียญพวกนี้เนี่ยเราสามารถใส่คลังบัญชีได้นั่นเองนะเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับผม นี่ เจ้าเหรียญตราอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถใส่คลังบัญชีได้นะเนี่ยแบบนี้แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งไปดึงอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราอยากได้เอาตัวอื่นฟาร์มแล้วมันตกมาก็เอามาใส่คลังรวมให้ตัวหลักเราใช้อะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ เหรียญอันนี้นะครับผมเหรียญแม่มดที่เขาขายแพงๆอยู่5ล้าน10ล้านเนี่ยซึ่งเวลาถ้าเราจะลงฟาร์มเนี่ยมันใช้ Energy ตั้ง10ต่อรอบนะครับแล้วก็ได้ EXP น้อยมากๆได้เงินน้อยมากๆนะครับทั้งที่เราเสียไป10 Energy แต่ว่าถ้าเรามาลงดันระดับแบบยากๆเช่นอันนี้เนี่ย เนี่ยเราเสีย10 Energy เหมือนกันนะครับแต่ EXP เราได้เยอะกว่านะครับผมแล้วก็เงินก็ได้เยอะกว่าด้วยนะครับที่ผมจะบอกก็คือเราสามารถเอาตัวรองที่เราไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักเนี่ยไปลงหาได้ครับเพราะว่าตัวรองเนี่ยเราไม่ได้จะต้องการให้มันเลเวลสูงอะไรขนาดนั้นใช่ไหมเราเล่นตัวหลักเป็นหลักอยู่แล้วนะครับตัวรองเนี่ยเอาหาของอย่างเดียวก็สามารถนำมาลงดันพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้อะไรอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งหัวข้อในประโยชน์หนึ่งที่เรามีตัวรองเยอะๆนั่นเองนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราลงเจ้าดันอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยแล้วเราเกิด drop อุปกรณ์อะไรต่างๆมานะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราลงดันอะไรพวกนี้นะครับแล้วเราได้ อุปกรณ์ที่มันไม่ตรงสายมานะครับเนี่ยอย่างเช่นเราเล่นเป็นหมัดหรือว่าดาบนะครับแต่ drop ปืนหรือว่าคาถาอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใส่คลังให้ตัวรองใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือยกตัวอย่างเช่นตัวหลักถ้าเราเล่นดาบอะไรแบบนี้แต่ว่าเรา drop เคียว drop คาถาที่เราไม่ได้ใช้ก็เอาไปใส่คลังให้ตัวรองที่เราใช้เคียวใช้คาถาเล่นนะครับในทางกลับกันถ้าตัวรองของเราเนี่ยไป drop ดาบที่เราใช้มาก็เอาใส่คลังมาให้ตัวหลักเล่นอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นประโยชน์อีกข้อหนึ่งของการมีตัวรองเยอะๆนั่นเองนะครับ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของวัสดุอัปเกรดทั่วไปนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาดูได้นะครับเจ้าวัสดุอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆเปิดคลังมาแล้วก็กดคลังบัญชีดูได้เลยครับเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถโยกย้ายไปให้ตัวละครอื่นๆใช้ได้หมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น วัสดุตีบวกอะไรตรงนี้นะครับของที่ใช้ตีบวกไอเทมของเราต่างๆนะครับถ้ามันไม่พอก็สามารถเอาจากตัวรองแล้วเอามารวมๆที่ตัวหลักทำให้ตัวหลักเรามีทรัพยากรเยอะขึ้นนั่นเองนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมนึกออกเนาะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับแล้วก็อยากรู้อะไรตรงไหนเนี่ยเกี่ยวกับเกมนี้ลองคอมเมนต์สอบถามได้นะครับเผื่อว่าถ้าข้อมูลมันน่าสนใจเนี่ยผมก็จะได้ทำคลิปมาอธิบายให้เพื่อนหรือว่าจะไปคอมเมนต์ตอบแน่นอนนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ